คิดว่าทุกคนเนี่ยคงรู้จักคำว่า Bonjour ที่เป็นคำทักทายสวัสดีในภาษาฝรั่งเศสเนาะ
Bonjour.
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 Bonjour. Bonjour ma chérie.
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักคำนี้ให้ดียิ่งขึ้นเนาะว่ามันใช้เมื่อไหร่ใช้กับใครแล้วก็ใช้ยังไงกับ 5 เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับคำว่า Bonjour ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย C'est parti มาดูกันที่อันแรกเนาะคำว่า Bonjour เนี่ยมันเป็นคำที่จัดอยู่ในระดับกูของมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามันเป็นคำที่เราสามารถใช้ทักทายได้กับทุกคนไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามเนาะคือในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันมีระดับภาษาเหมือนภาษาไทยอย่างสมมุติเวลาเราไปทักคนที่ไม่รู้จักถ้าเราใช้คำที่มันดูสนิทสนมเกินไปคนฝรั่งเศสบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกแย่ได้เนาะแต่บางทีสมมุติถ้าเราทักเพื่อนด้วยคำที่มันดูสุภาพจนเกินไปเพื่อนก็อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกรู้สึกแย่รู้สึกห่างเหินได้เนาะคำว่า Bonjour เนี่ยก็คือมันใช้ได้กับทุกคนเอาไปใช้ทักคนแปลกหน้าเขาก็ไม่รู้สึกแย่เอาไปทักเพื่อนก็ไม่รู้สึกแย่เนาะแต่ว่าคำนี้เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนั่นก็คือมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกช่วงเวลาคำว่า Bonjour เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่เริ่มวันใหม่ถ้าใครต้องไปทำงานเช้าอย่างตอนตีสี่ตีห้าอย่างนี้ก็สามารถใช้คำว่า Bonjour ทักทายเพื่อนร่วมงานได้เนาะ
Bonjour.
Bonjour Martine.
คำนี้เนี่ยทักคนได้ทั้งวันแต่ถ้าเข็มนาฬิกามันดีดมาสักประมาณ 5 โมงเย็นแล้วคนฝรั่งเศสจะทักกันด้วยคำว่า Bonsoir แทน
Bonsoir. Bonsoir, monsieur Mouchboum.
Les amis, bien le bonsoir.
ซึ่งคำว่า Bonsoir เนี่ยมันก็คล้ายๆกับคำว่า Bonjour เลยเนาะก็คือมันเป็นคำที่ใช้ได้กับคนทุกระดับประทับใจแต่ใช้ไม่ได้กับทุกช่วงเวลาเราสามารถได้ยินคำว่า Bonsoir ได้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นไปจนถึงดึกๆเนาะทีนี้มีอีกคำหนึ่งที่ทุกคนควรรู้จักเนี่ยก็คือคำว่า rebonjour หรือว่า rebonsoir จะเห็นว่ามันมีการเติมคำว่า re เข้าไปข้างหน้าเนาะซึ่งคำนี้เนี่ยมันแปลว่าแบบอีกครั้งคำว่า rebonjour หรือว่า rebonsoir คำนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันจะได้ประมาณว่าสวัสดีอีกรอบนะคะหรือว่าสวัสดีอีกรอบนะครับอะไรประมาณนี้
Oui, rebonjour.
Bonjour, ma chérie.
Bonjour toutes et tous.
แล้วเราจะเจอคำนี้ได้ตอนไหนก็คือเราสามารถเจอได้ตอนที่เจอคนที่เรา Bonjour ใส่ไปแล้วหนึ่งรอบในวันนั้นเนาะแต่ว่ามันมีเหตุให้ต้องมาเจอกันอีกรอบในวันเดียวกันเราสามารถใช้คำนี้ได้เลยคำว่า rebonjour หรือว่า rebonsoir ในการทักทายคนคนนั้นได้ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในช่วงเวลาไหนเนาะที่เราเจอคนนั้นนอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรรู้สำหรับ Bonjour เนี่ยก็คือมันสามารถทำให้สุภาพขึ้นได้ด้วยการเติมคำเรียกแบบพวก Madame Monsieur หรือว่า Mademoiselle ลงไปเนาะ
Bonjour madame.
Bonjour monsieur.
Bonjour mademoiselle.
Bonjour mademoiselle.
อย่างเช่นเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยเราสามารถเจอพนักงานทักเราว่า Bonjour madame Bonjour madame ได้
Bonjour madame.
ซึ่งมันก็ให้อารมณ์แบบสวัสดีค่ะคุณผู้หญิง อันนี้เป็นกรณีที่ผู้หญิงเดินเข้าไปคนเดียวเนาะ หรือถ้าเป็นผู้ชายเดินเข้าไปในร้านอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะทักว่า Bonjour monsieur Bonjour monsieur และอันนี้ก็เป็นกรณีที่ผู้ชายเดินเข้าไปคนเดียว
Bonjour monsieur.
แล้วถ้ามันมีผู้ชายสองคนเดินเข้าไปในร้านเนาะเขาอาจจะทักว่า Bonjour monsieur Bonjour monsieur ได้
Bonjour messieurs.
หรือถ้าเป็นผู้หญิงสองคนเดินเข้าไปในร้านพร้อมกันเนี่ยเราก็อาจจะได้ยินคำว่า Bonjour mesdames Bonjour mesdames ได้
Bonjour mesdames.
หรือเราสามารถเจอเวอร์ชั่นสับกันก็ได้นะแบบ Mesdames bonjour Mesdames bonjour แบบนี้ก็ไม่ผิดหรือว่า Monsieur bonjour Monsieur bonjour แบบนี้ก็ไม่ผิด
Madame, bonjour.
ถ้าใครดูตารางไม่ทันเนี่ยก็สามารถกด pause วิดีโอแล้วก็ดูตารางที่เราทำมาได้เนาะว่าตอนไหนใช้มาดามตอนไหนใช้ monsieur ตอนไหนใช้ monsieur ตอนไหนใช้ mesdames เนาะก็คือหลักๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับคนอยู่กี่คนคุยกับคน1คนคุยกับคน2คนแล้วในนั้นเนี่ยเป็นมีผู้หญิงหรือเปล่าเป็นผู้ชายล้วนไหมหรือว่าเป็นผู้หญิงล้วนไหมคือภาษาฝรั่งเศสก็จะบ้าคลั่งเรื่องเพศประมาณนี้เนาะทีนี้เราอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเรื่องคำว่า Monsieur Dame คือคำนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้คุยกับคนกลุ่มใหญ่ที่มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอยู่รวมกันหลายคนเนาะจะเห็นว่าในตารางนี้เนี่ยเราใส่คำว่า Bonjour mesdames et messieurs มาด้วยเพราะว่ามันเป็นคำทักทายที่สามารถเจอได้ในกรณีเดียวกัน แต่เรื่องก็มีอยู่ว่าคำว่า Messieurs dames เนี่ยเป็นคำที่คนฝรั่งเศสใช้จริงในชีวิตประจำวันเนาะ
Messieurs, dames, bonjour.
Messieurs, dames, bonjour.
แต่ว่ามันดันเป็นคำที่ไม่ได้รับการรับรองจาก Académie Française ไม่ได้รับการรับรองมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคำว่า Messieurs dames เนี่ยมันเป็นภาษาวิบัติ แล้ว Académie Française เนี่ยมันคืออะไรเนาะ มันก็คือองค์กรที่เอาไว้ใช้กำหนดควบคุมมาตรฐานภาษาฝรั่งเศส เหมือนสำนักงานราชบัณฑิตยสภาของไทย องค์กรที่ออกพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คงต้องบอกว่า Académie Française เนี่ยเป็นองค์กรที่พยายามควบคุมภาษาฝรั่งเศส แต่จริงๆก็ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆแบบ 100% อะไรแบบนั้นเนาะ เพราะภาษาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหววิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงตามพลวัตของสังคมตลอดเวลา ภาษาฝรั่งเศสที่คนฝรั่งเศสใช้กันในสังคมเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ เหมือนภาษาไทยที่สมมุติแบบเดี๋ยวนี้ก็จะมีคำใหม่ๆอย่างเช่นคำว่าติดแกรมหรือการทักกันด้วยคำว่าดีจ้าอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วจนถึงตอนนี้ในฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ยังคงมีดราม่าว่า Académie Française เนี่ยแบบมีไว้ทำไมเพราะองค์กรนี้เนี่ยอย่างที่เห็นในรูปเนาะมันเต็มไปด้วยแบบคนแก่อีลีทไดโนเสาร์หัวโบราณอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการวิจารณ์ว่าองค์กรเนี้ยควรหายไปได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แถมทำลายความหลากหลายของภาษาฝรั่งเศสเนาะถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกเราดูเดี๋ยวไว้เราเล่าดราม่า Académie Française ให้ฟัง ต่อให้ Académie Française จะบอกว่าเป็นภาษาวิบัติก็ช่างมันเนาะเราได้ใช้แน่ๆ
Messieurs, dames, bonjour.
หรือเราสามารถเติมนามสกุลเข้าไปด้วยได้เนาะเช่น Bonjour Madame Dupont Bonjour Madame Dupont คือในวัฒนธรรมคนฝรั่งเศสเนี่ยการเรียกชื่อคนด้วยนามสกุลมันเป็นการแสดงความสุภาพ ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการแสดงความห่างเหินระหว่างกันเนาะ
Bonsoir, monsieur Mouchboum.
Bonjour, Madame Barnier.
และในทางตรงกันข้ามการเรียกชื่อคนด้วยชื่อต้นเนี่ยมันเป็นการแสดงความสนิทสนมในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำให้คำว่า Bonjour เนี่ยมีความเป็นกันเองมากขึ้นได้แบบที่เอาไว้ใช้คุยกับเพื่อนเนาะด้วยการเติมชื่อต้นเพื่อนลงไปอย่างเช่นถ้าเรามีเพื่อนชื่อสมมติกามีดูปง เวลาเราเจอเนี่ยเราก็สามารถทักได้ว่า Bonjour Camille Bonjour Camille ได้ พอใส่ชื่อต้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการทักแบบสบายๆได้เลย
Bonjour.
Bonjour Martine.
Ah bonjour Nathalie, vous allez bien?
Bonjour Lourdes, bonjour Rosa.
นอกจากนี้เนี่ย Bonjour เนี่ยมันก็ยังสามารถเอาไว้ใช้ตอนรับโทรศัพท์ได้ด้วยเนาะ
Hello, it's me.
Oui, bonjour.
Élégance Escorte, bonjour, que puis-je faire pour vous?
Bonjour Isabelle, c'est Cora Asimov.
ซึ่งจริงๆแล้วในภาษาฝรั่งเศสเองเนี่ยก็มีคำทักทายเฉพาะที่เอาไว้ใช้ตอนรับโทรศัพท์เหมือนที่คนไทยใช้แบบฮัลโหลนั่นก็คือคำว่า Allô Allô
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 และเราสามารถใช้คำว่า rebonjour ในกรณีที่เราต้องโทรกลับไปหาคนนั้นอีกรอบได้ด้วยเนาะ
Oui, rebonjour.
Oui, rebonjour, c'est Monsieur Miller de la société CGI.
ก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่เนาะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องjesuisployfr ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแบบว่าคอมเมนต์คำว่า Merci beaucoup ไว้ใต้คลิปด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า À la prochaine.